เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ สบายดีวันนี้มาเจอกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของนะคะ วันนี้นางจะทำเมนูซุปผักนะคะ ทุกคนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ ซุปผักลาวเนาะ เลื่อนไปไหนก็เจอนะคะ อดใจไม่ไหวก็เลยต้องจัด วันนี้นางจะใช้ผักกั้นจองนะคะ ทุกคน แล้วก็ผักกวางตุ้งดอกนะคะ หรือว่าผักกาดซ้อมบ้านเราเนาะ แล้วก็มีใบบัวบกหรือว่าผักหนอก สามอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องเคียงเราก็จะมีหอมแดง ขิง พริก กระเทียมนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วนะคะ ต้นหอมซอย วันนี้นางไม่มีงาขาวนะคะ ทุกคน หาซื้อไม่ได้เนาะ ก็ใช้เท่านี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน อร่อยเหมือนกัน ก่อนอื่นเราต้องนำอันนี้ไปคั่วก่อนนะคะ ทุกคน พริกหอมกระเทียมกับขิงนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน เราต้องนำเครื่องมาคั่วก่อนนะคะ ทุกคน ซุปผักขาดไม่ได้คือขิงนะคะ นี่นะคะทุกคน ให้เกรียมประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วเนาะ ต่อไปนางก็จะมาลวกผักนะคะ มาค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วเราก็มาลวกผักนะคะ ใบบัวบกนางจะลวกทีหลังนะคะ เพราะว่าสุกง่าย นี่นะคะทุกคน ลวกประมาณนี้ก็พอนะคะ ทีนี้นางก็จะเอาขึ้น ทีนี้ก็เอาใบบัวบกลงนะคะ ส่วนผักนี่ใช้ได้ตามชอบนะคะทุกคน ผักเห็ดอะไรอยากกินใส่ได้หมดนะคะ ผักเยอะๆยิ่งอร่อยค่ะทุกคน ใบบัวบกหอมหอม เราจะลวกแค่พอเขาสลดนิดหน่อยก็พอนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อู้ใบบัวบกหอมมากทุกคน โอเคค่ะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาโขลกพริกโขลกกระเทียมนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ตำให้ละเอียดได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เกลือ ผงชูรส น้ำปลาร้าค่ะ แค่นั้นเลย ถ้าใครไม่ใส่น้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลานะคะทุกคน นี่น้ำปลาร้า ถั่วลิสงคั่วค่ะ ถ้าใครมีงาขาวก็อย่าลืมคั่วงาใส่ด้วยนะคะ จะหอมมากขึ้นค่ะ อันนี้นางจะโรยด้วยต้นหอมซอย ทีนี้เราก็ใช้มือขยำเลยนะคะ หอมมาก นี่นะคะทุกคน อันนี้คือหน้าตาซุปผักของเรานะคะ นัวพอดีเลยค่ะ อร่อยมาก แซ่บๆนะคะทุกคน ซุปผักลาวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่จานกินกันเลยจ้า นี่เลยทุกคน จัดใส่จานไปเลย หอมมาก หอมขิง หอมถั่ว เนี่ยทุกคน ซุปผัก ซุปผักสปปลาวนะคะ ทุกคน ไปทำตามได้นะคะ ทำไม่ยากเลย เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ แถมอร่อยด้วยค่ะ สำหรับเมนูนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นางด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย